หืมเก้าล้านครับ เก้าล้านคือพ่อขึ้นไปหัวหน้าน้ำแม่วะฮะ คือพ่อไปน้ำแม่น้ำพ่อวะ มีแต่ห้องเอิ้น พากันขึ้นไปตัดหญ้าหัวหน้าจ้ะ เก้าล้านเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปหัวหน้าน้ำเพิ่นก็ห้องเอิ้น บัดมาบัดแม่มาแล้วบ่สนใจแม่เด้บ่น่ะ แม่มาแล้วบ่สนใจแม่เลย บัดนั้นห้องเอิ้นแอ้แอ้ เห็นบ่ลูก เก้าล้าน เก้าล้านครับ เสยแท้นอ เสยแท้นอพูน่ะ วนหัวกอกน้ำจักน้อยน้ำกะ หักอีก ผู้บ่าวน้อยเอ้ยดากคือเป็นตาตีแต่ว่าผู้บ่าวน้อยนี่ไหม ผู้บ่าวน้อยคือเป็นตาตีดากแท้ลูกนู่นเดี๋ยวเบิ่ง เก้าล้านครับ เป็นตาตีดากแท้ครับ เนี่ยดากเนี่ยลูกดากเนี่ยดาก ดูเก้าล้านพี่น้อง เก้าล้านเป็นตาสั่งอะบ่ เก้าล้านได้สามเดือนเต็มวันที่ยี่สิบเจ็ด อังหันละจ้า ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา ส่วนสาวหญ้าหวาน สาวหญ้าหวาน หญ้าหวานเอ้ย ท้องแก่แล้วจ้า วันที่สิบสี่นี่ก็ได้สิบเดือนเต็ม เห็นบ่ลูก หญ้าหวานอยากลงน้ำเด้เนี่ยเห็นบ่ อยากอาบน้ำติลูกเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งใจเย็น เดี๋ยวค่อยลงน้ำ ท้องใหญ่แล้วพี่น้อง สี่สิบเดือนวันที่สิบสี่สี่ฮอดนี่แหละ เออเออพุ่นห้องเอิ้น ห้องเอิ้นติลูก เอิ้นติหวานนี่หวาน หวานเอ้ย สาวหญ้าหวาน สาวหญ้าหวาน สาวใบไผ่จ้ะ มื้อนี้พาชม พาชมมื้อนี้ได้ออกมานะ สาวใบไผ่มื้อนี้บ่ได้เอาออกจากคอก พอเพิ่นเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าไว้ให้หลายจ้าเพิ่นก็เลย บ่เอาออกจากคอก เอาหญ้าใส่คอกให้เพิ่นกิน แต่ว่าก็ได้คำได้แรงแล้วเพิ่นก็อยากนอนน้ำจ้า เดี๋ยวสิเอานอนน้ำลงสา บ่สาวใบไผ่ สาวใบไผ่หน สาวใบไผ่จ้ะ เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งลงน้ำ ลงน้ำดิลูก สาวใบไผ่ อันนี้เก้าล้านกำลังสิเข่าคอก เข่าคอก เล็มใบไม้ใบหญ้าไปละจ้า ผู้บ่าวน้อย ก็บ่มีหยังหลายจ้าคันได้ออกมาหน้าก็มาเลี้ยงควาย มาเล่นน้ำเก้าล้าน มาซอยพ่อเพิ่นตัดหญ้า ตอนนี้พ่อเพิ่นตัดหญ้าอยู่หัวนาบ่ทันได้แล้วอยู่ เก้าล้านห้องอยากขึ้นไปหัวนาน้ำจ้า หัวนาก็อยู่สูงๆพุ่นละไกลไปอีกฟากป้าเข่าขึ้นไปพุ่นละจ้า สาวหญ้าหวานปล่อยลงน้ำแล้วจ้าบัดนี้ ปล่อยลงเล่นน้ำแต่ว่าเพิ่นห่วงกินหญ้า หญ้ากับหญ้าคางสระนี่แหละจ้า ส่วนเก้าล้านก็ลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้วขึ้นมาใหม่แล้ว เพราะว่าแม่เพิ่นบ่ลง แม่เพิ่นฟ้าวฟ้าวเล็มหญ้า เพิ่นบ่ทันได้อยากลงน้ำเพิ่นฟ้าวเล็มหญ้าแม่นบ่ไผ ไผหิวหญ้าติลูก เตี้ย ไผหิวหญ้า ไผก็เลยบ่อยากลงน้ำ ปล่อยเพิ่นเล็มกินจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ลงน้ำ ตอนนี้เพิ่นหิวเพิ่นเพิ่งได้ออกคอกมาจ้ามื้อนี้ไหม เพิ่นบ่ได้หาเล็มหากินเองเพิ่นก็เลยอยากออกหากิน สาวหญ้าหวานก็พอแห้งจ้ะพุ่น ล่าวหญ้าอยู่ข้างสา เป็นหญ้าขนจ้ะ หญ้าขนอยู่ในสา ลงนอนน้ำแล้วจ้า สาวหญ้าหวานก็สาวใบไผ่ลงนอนน้ำแล้วจ้า หุ่นจ้า สาวใบไผ่พากันมองเลย ใบไผ่ก็หญ้าหวานนอนน้ำแล้ว หุ่นสาวหญ้าหวานรับตาหมุมๆเลยติลูก หญ้าหวานเย็นดีบ่ลูก เย็นดีบ่ หุ่น เก้าล้านไปใส่น้อเก้าล้าน เก้าล้านอาบแล้วขึ้นแล้วคราวเดียว เพิ่นนั่นกำลังดื้อ หุ่นไปเล็มหญ้าแล้วพี่น้อง อาบแล้วไปเล็มหญ้าแล้ว เหลือแต่สองแม่สาวนี่ อ้าวอ้าว ไผเอ้ย นอนใกล้กันแถหวาน นอนใกล้กันแถลูกอ้าวอ้าว อ้าวเบียดกันใหญ่แล้ว ยังนอนใกล้กันอ้าวไผ่มึงหยับออกไหมไผ่ หยับออกไหมลูก <laughs> ยังยังเบียดกันสากวางบ่แพ้อ้าวอีนั่นก็เบียดมาอีก จ้านี่ก็คือบรรยากาศควายนอนน้ำยามมื้อแลงจ้า เพิ่นหนีไปนอนไกลๆแล้วจ้า ว่างหันนอนเบียดกันครับโพด ผู้หนึ่งพลิกกระทับกันผู้หนึ่งพลิกกระทับกันว่าไผ่ ไผ่ก็เลยออกไปนอนอยู่ไกลๆแล้วพุ่นสาวใบไผ่ดิโลก สาวหญ้าหวานยังอยู่ของเก่าอยู่ นี่สาวหญ้าหวานอยู่ของเก่าใบไผ่ออกไปพุ่นแล้ว เอามาฝากพี่น้องจ้ากับบรรยากาศเลี้ยงควายยาม ข้าวบ่ายข้าวแลง จ้ามื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ ฝากเดือนเพ็ญ ชาแนลในเด้อจ้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เดือนเพ็ญในเด้อจ้าสวัสดีจ้า